อ้าวโดนดึงเข้าไปกินในบ้านอีก
มองเธออยู่นะ
น่าเรียบร้อยพายุกัด สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกมฮอนนะฮะในโหมด normal นะครับ กับฮีโร่ Zephyr นะ
A gruesome twosome.
ทีแรกผมจะเอา Zephyr ไป mid lane ไป ไงต้องมายืนเป็น carry ก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ก็ได้แหละยืนเลนไหนก็ได้อยากเล่นพอดีด้วย
มองเธออยู่นะ
ไม่มี mana เว้ย ผมทำโล่บล็อกก่อนนะ ก็จะเล่นแบบพวกม็อกอยู่ดีแหละทุกคนฮีโร่แบบนี้มันต้องออกของม็อกมาเพิ่ม damage น่าจะยังไม่ up skill 3นะครับ
The blood! The blood! <laughs>
ผมกะจะวิ่งเรื่อยๆในป้อมอ่ะใช้ skill 2ทำ damage ไปเรื่อยๆไม่กะตีอยู่แล้ว ตัวมันฟาร์มป่าได้แต่ว่ามันฟาร์มช้าต้นเกม นอกจากเราจะเน้น skill 2เยอะๆแล้วเราค่อยเข้าป่า อันนี้ไหวแต่ถ้าแบบเวล1เข้าป่าเลยผมว่ายากมากอะมันช้าจริงๆนะเว้ย
โจมตี
ไอ้พายุมันจะทำ damage DoT ก็เหอะ
ระวัง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
โอเค ไม่รอด double damage โคดมาร์ดโอเค พายุของเรามันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็สามารถได้จากการ deny creep กับ last creep นะฮะ นะได้ Roblox แล้ว ชิ้นต่อไปก็ Ghost Mask
มาคลิปมาคลิป
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
นี่ก็ได้ สวยเพื่อน โอเคทุกคนอธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งของ Zephyr จะเป็นการพัดเป้าหมายนะ เราสามารถพัดให้เขาถอยออกไปได้หรือพัดเข้าหาตัวเราได้นะครับ skill 2เป็น skill passive ครับจะสร้างพายุรอบๆตัวเองแล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องนะครับเราสามารถกดพายุเพื่อ กินพายุเพิ่มเป็นเลือดได้นะ skill 3เป็น passive ครับมันจะเป็น skill ติดตัวที่แบบเพิ่มอัตราหลบหลีกนะ มันจะมีผลเฉพาะตัวตีไกลในระยะรัศมี250ขึ้นไปนะครับ เหมาะกับตัวตีไกลนั่นแหละ skill เนี้ย passive อะ แต่มันมีฟินไง แต่ฟินมันมี skill 3อะ มันก็จะดูแบบ
ระวัง
อะไรนิดนึง ulti ก็คือการสร้างพายุนะครับ พายุจะ slow มากนะเวลาเราสร้างพายุเราจะได้ skill 2เพิ่มมานะครับ
ศัตรูหายไป
คทาฟ้าจะอัปเกรดทำให้ skill 2เราเก็บ พายุได้มากขึ้นนะ
One of your crypts is under attack.
มานาไม่มีอ่ะ
Trick or treat, a gruesome twosome.
ผมว่าเน้น1-2นะฮะถ้าจะเล่นแบบสายวิ่ง ไล่คิวอะไรเงี้ยยังไงก็ต้องเน้น1-2เพราะ Zephyr มันนอกจาก skill 1แล้ว skill 2ก็มีแค่ตีธรรมดา
เดี๋ยวมาเอาคลิปสามกองนี้ด้วยนะ
ได้เลยครับ พี่ชาย
สแต็กไว้ให้สามกอง
แต่ยิ่ง skill 2เรา level max อะ level 4อะมันยิ่งมี Impact มากเลย ตอนนี้ได้แค่9ลูกนะ
ระวัง
เรื่อยๆละหาม็อกละ เรียบร้อย ลืมไปมันมีกระโดดนี่วะโดดดองๆอะ เนี่ยได้ป้อมอ่ะผมจะเข้าป่าแล้ว
One of your crypts is under attack.
มองเธอยืนนะจ๊ะ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ดูสีคู่ขี้อยู่
Time and time again.
ที่แรกผมนึกว่ามูลเขาจะมา carry นะก็กด carry วิ่งลงไปล่าง อะไรไม่รู้
กำลังไปช่วยแล้ว
โกลเด้นวิวอยู่นี่
One of your crypts is under attack.
ไม่มี ulti แต่ Zephyr มันแพ้ skill เวทนะทุกคน แพ้ตัวเวทแบบเวทมากๆอ่ะจะจ๋าแบบสายแบบตอดเล็กตอดน้อยอย่างเงี้ย ยิ่งอีลูเนียพวก skill ระยะไกลที่มันสแปมได้นี่ยิ่งแพ้จัดเลย
One of your crypts is under attack.
เกมนี้ผมปล่อยเพื่อนเล่นกันแล้ว ชิลแล้ว
The blood! The blood! The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
คือเราไม่ต้องทำอะไรละ ปล่อยเป็นหน้าที่ของ เพื่อนเราเลย เราแค่ฟาร์มอย่างเดียว โอเค เราก็ช่วยเขาวอนไป แล้ว รีเฟกวัยรุ่นเหรอ แล้วลี่นี่ก็ตัดการเชื่อมต่อ รัวๆเลยไหม
One of your crypts is under attack.
น่าจะมีปัญหา ข้างหน้าของอินเทอร์เน็ต
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ผมว่าผมปล่อยเพื่อนเขาเล่นเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมออกไปปุ๊บอะสงครามมันจะจบยังไงล่ะ เดี๋ยวคนจะหาว่าไม่มันอีก ให้เขาได้เม้มกันหน่อย วันนี้ขอคุยแต่กับคีปไปก่อน เพิ่มเติมเอฟเฟกต์ของกระทาฟ้านิดนึงนะทุกคน พายุ ulti ของเราเนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากเลย คือแบบเบิ่มๆคือลือเลยนะ
One of your crypts is under attack.
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
เฮ้ยโนแมทรวยอยู่รุนเคเวอร์แล้ว เออมันต้องงี้ดีวะเพื่อน
มองเธอยืนนะ
ต่อมาโคตรสวยเลยเมื่อกี้ออกตัดป่าชิ้นแรกด้วย
Ultimate Warrior.
วิดเลก็ solo queue ฟิน อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างมันเกินควบคุมไปหมดแล้วอะ
One of your crypts is under attack.
น่าจะว้าวแล้วมั้ง
One of your crypts is under attack. Your legend, it haunts me. The blood! The blood! A gruesome twosome. The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
เอ้าพายุมันไปนี่โดนอีก ผมยังไม่ต้องออกลงอะไรมากเลยผมฟาร์มก่อน <laughs> ผมก็ฟาร์มก่อน
แอบมองเธออยู่นะ
เฮ้ยเซิร์ฟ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  ผมต้องโดดลุมสัก 2-3 ช็อตว่ะ เกมมันอาจจะมันขึ้นกว่านี้ก็ได้
ปืนกู
ผมฟาร์มแล้วก็แบบ ทำตัวอารมณ์ก่อน
Oh, the savagery! Your domination is my wicked brilliance! <laughs>
<laughs> อะไรวะ ไม่ต้องตีก็ตาย combo นี้มันคืออะไรนี่ ปล่อยเขาทรมานแบบช้าๆแต่มันไม่ช้านะไม่ใช่เลือดไหลไวมากเลยนะ skill 2พายุม็อก combo ที่ลงตัว แล้วใครจะทนไว้เล่า นี่ผมแทบไม่เข้า fight กับเพื่อนเลยนะ ว่าผมรู้สึกว่ายังไงเพื่อนก็เล่นกันได้อยู่ดี
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอทุย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
ขาดวอนอีกแค่ต้นเดียวก็จะได้ stack all stack ของ quest โอฟิเลียแล้ว เสียดาย Zephyr มันเป็น carry ที่ตีแบบพวกของพวกอะไรแบบช้าไม่ไหว Nomad Blink ว่ะ ไม่ใช่ปัญหา
เข้าปะทะตรงนี้
มองเธออยู่นะ
Champion of Halloween!
เอาของวิด อยู่คนเดียวครับ ชิวๆถ้าเป็น normal เนี่ยไอตัวพวกนี้สามารถเล่นได้เว้ย จริงนะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ถ้าเป็น CM ผมว่ามัน เกิดได้เร็วก็จริงอ่ะแต่ฝั่งนู้นมันก็เกิดเร็วได้เหมือนกันเนี่ย
ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
The Hellborn have destroyed a Legion belfry. A flood. Behold my wicked brilliance, you fool!
เพื่อนต่อเราโดนอ่ะ โอเค quest ผมเสร็จละ เหลือใครทำอะไรก็ทำนี่เวลาผมเล่น carry อย่างเงี้ยผมชอบออกไอ้พวกอย่างงี้นะซื้อพวก Ophelia quest มากเลยนะ
One of your crypts is under attack.
เจ้าวอนไปแล้วน่าจะมีหวอนฟ้าดักรอเลยอะ item ชิ้นต่อไปผมทำ Heart เลย damage เราพอมีอยู่แล้ว อยากได้เลื่อนมากกว่านี้ Heart คอนตันใหญ่
A flood of blood. A flood. Behold my wicked brilliance. A flood
โอเคแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจบเร็วไปนิดนึง ผมอยากจะยื้อมากกว่านี้ แต่มันทำไม่ได้นะ หากดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บายจ้า